คลิปนี้ยายแหววสิพาพี่น้องมาแกงเห็ดปวก หลังจากยายแหววล้างแล้วแล้วก็สิอัปเดตวิธีแกงให้พี่น้องได้รับชม ค่ะก็มาเบิ่งขั้นตอนกันได้เลยค่ะ ก่อนที่ไปรับชมวิธีแกงกับที่เฮาต้องเตรียมมีหยังแหน่ ค่ะครั้งแรกก็ เห็ดปวกที่ล้างแล้ว ที่สองก็ตะไคร้ พริกที่โขลกเสร็จ น้ำปลาร้า แล้วก็เกลือ น้ำปลา ผงนัวด้วยค่ะ มารับชมวิธี สิ่งที่ลืมไม่ได้คือ ผักอีตู กับผักไส้ มะระขี้นก อันแรกเขาก็ตั้งหม้อ
เดือดแล้ว
ให้เดือด
บ่เอาอันนี้ลงก่อนบ่
นำเห็ดไปใส่
บ่ข่าใส่ตะไคร้ซะก่อนบ่
บ่ เอาเห็ดละใส่ก่อน หม้อคือน้อยเห็ดคือหลายแท้น้อ ตะวันยุบลงก็สิพอดีล่ะวะ
หม้อน้อยยังว่าเขาว่าหม้อน้อย หม้อน้อยโพดมันบ่ล่ะ เอาใส่อีกเอาใส่เบิดเลยเห็ด ก็สิยกลงคือเก่านั่นล่ะ
รีแก๊สลงให้แหน่ เห็ดเนาะมันยุบลงมันสิย่างหยัง
เอาฝาปิดไว้จักคราวให้มันยุบซะก่อน
ก็ใส่พริกที่เฮาโขลกแล้วแล้วลงไป ถ้าพี่น้องท่านใด สิใส่เครื่องแกงลงก่อนก็ได้เด้อค่ะมันก็คุณค่าเท่าเก่าใส่เครื่องแกงแล้วจั่งมาใส่เห็ดก็คุณค่าเท่าเก่าแต่ว่ายายแหววเอาเห็ดใส่ก่อน จั่งเอาเครื่องใส่ พริก ตามมา เกลือ ตะไคร้ น้ำปลาร้า
ปลาจะเพิ่งใส่
ขาดไม่ได้ก็คือ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวบ่ใส่หลายก็ได้ค่ะเพราะว่าเห็ดปวกมันจะออกรสหวานอยู่แล้ว บัดที่นี่เราใส่เครื่องครบแล้ว เราก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดให้เห็ดมันสุก จนกว่าคิดว่าเห็ดสุกแล้วจัง ขั้นตอนต่อไปจังเอาผักอีตู่ใส่กับใบมะระปิดฝาให้ มิดแล้วก็รอให้เดือดก่อน อีกสักครู่ค่ะ สุกแล้วไปน้อสุกแล้วไปน้อรอให้มันบกจักหน่อยค่ะพี่น้องรอให้เห็ดสุกจักหน่อย ได้เวลาใส่ ผักอีตู่ กับผักใส่แล้วค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ผักใส่ก็ใส่ลงไปเลย ผักใส่เต็มสวนไปเลย
นี่กูตายอยู่เนาะ
ใส่ไปเลยมันก็ยุบลงหรอกค่ะพี่น้อง นี่แหละคือขั้นตอน ของการแกงเห็ดปวก ก็มีแค่นี้ค่ะขั้นตอนบ่ได้มากมายอีหยังมันบ่คือออมเนื้อออมปูออมปลา มันบ่ได้คาว ขอแต่ว่าเฮาเฮ็ดเห็ดให้มันสุกแกงให้มันสุกต้มให้มันสุกมันก็โอเคแล้วค่ะพี่น้อง
ขาดบ่ได้ก็คือผักใส่น่ะ
ขาดบ่ได้ก็คือผักใส่ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็มะระขี้นก
แกงเห็ดปวกต้องใส่ผักใส่กันบ่ใส่ผักใส่มันสิหวานโพด
แกง มันบ่แซ่บเนาะ
มันบ่แซ่บมันต้องมีผักใส่ใส่นำ
ต้องมีขมตัดหวานจักหน่อย
ต้องมีขมจักหน่อยมันจั่งสิแซ่บกลมกล่อมดี
โอเคปิดแก๊สเนาะพ่อใหญ่
จบ
มานั่งไปกูสินั่งเบิ่ง
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปแกงเห็ดปวก มื้อนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่อีกคือเก่า ซิมึงกันน่ะ
จางหรือเข้มดอก
แซ่บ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 พอดีบ่ได้ปรุงอีกพอดีพอดีค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะสวัสดีค่ะ